สวัสดี Tenno ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe และอยู่กับผมลุงแมวอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้ผมต้องทำเสียงกระเซาเอ้ย กระซิบแบบนี้ นั่นก็เพราะว่า Warframe ที่ผมจะมาทำการรีวิวสกิลและแนะนำวิธีการ build mod นั้น เป็นสุดยอดนักฆ่าผู้มากับความเงียบ ซึ่งชื่อของเขานั้นก็คือ Ash ที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ขี้เถ้านั่นเอง แต่ผมว่าเรียก Ash น่าจะดูดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ ซึ่งสกิลนักฆ่าผู้ไร้เสียงผู้นี้นั้นจะมีอะไรบ้าง ตามผมมาดูกันได้เลยครับท่านผู้ชม <laughs> สกิลส่วนใหญ่ของ Ash จะเน้นไปทางด้านการทำ damage ลอบสังหารเป้าหมายแบบไร้เสียง นอกจากนี้ยังสามารถพรางตัวจากสายตาของศัตรูได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วย สกิลที่หนึ่ง ชูริวเคน เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Ash จะทำการขว้างดาวกระจายออกไปด้านหน้า ซึ่งดาวกระจายดังกล่าวจะสามารถพุ่งเข้าหาศัตรูได้โดยอัตโนมัติ และสร้างความเสียหายแบบ slash damage แก่ศัตรูที่โดนดาวกระจายเข้าไป นอกจากนั้นยังทำให้ติดสถานะ Bleed ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะส่งผลให้ค่า เอช พี ลดลงเรื่อยๆทุกวินาทีในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยความแรงของสกิลจะสามารถเพิ่มได้จากค่า power strength สกิลที่สอง Smoke Screen เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Ash จะทำการขว้างระเบิดควันลงบนพื้น เพื่อล่องหนจากสายตาของศัตรูในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นอกจากนั้นยังทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะของระเบิดควันติด stun เป็นช่วงระยะเวลาเล็กน้อยด้วยเช่นกัน และในช่วงเวลาที่ Ash ล่องหนอยู่นั้น จะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้แก่อาวุธประเภท melee อย่างมหาศาลอีกด้วย โดยที่ค่า power duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการล่องหนของสกิล และค่า power range จะส่งผลต่อระยะความกว้างของระเบิดควัน สกิลที่สาม Teleport เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Ash จะทำการ blink เข้าใส่เป้าหมายจากระยะไกล โดยจะสามารถใช้สกิลได้ทั้งเป้าหมายที่เป็นศัตรูและเป็น unit ฝ่ายเดียวกันเอง โดยที่ค่า power range จะส่งผลต่อระยะทางในการที่ Ash จะสามารถ blink เข้าไปหาเป้าหมายได้ สกิลที่สี่ Blade Storm เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Ash จะทำการสร้างร่างโคลนขึ้นมา สอง ตัว เพื่อ blink โจมตีใส่เป้าหมายที่เป็นศัตรูจำนวนหนึ่ง ที่อยู่ในระยะของสกิลแบบสุ่ม โดยการโจมตีจากสกิล Blade Storm จะนับเป็นการโจมตีแบบ Finisher ทั้งหมด ซึ่งเป็นการโจมตีที่เข้า เอช พี โดยตรง ไม่ผ่านการหักลบ damage จากค่า Armor หรือ Shield ใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังส่งผลให้ศัตรูที่โดนสกิลดังกล่าว ติดสถานะ Bleed ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย โดยที่ความรุนแรงของสกิลนั้นสามารถเพิ่มได้จากค่า Power Strength Aura Skill Charge และตัวคูณ damage ของ Melee Combo Counter ซึ่งทุกการโจมตีจากสกิล Blade Storm นั้น จะนับจำนวน Melee Combo Counter เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะทางในการร่ายสกิลและรัศมีความกว้างของสกิล และเนื่องจากสกิลดังกล่าวเป็นการโจมตีแบบ Finisher ดังนั้นค่า Attack Speed จึงส่งผลต่อความไวในการออกท่วงท่าของสกิลด้วย โอเค ก็มาอยู่กันในส่วนของการ build mod นะครับว่ามีวิธีการ build mod อย่างไรบ้าง โดย Ash เนี่ยที่คนส่วนใหญ่นิยมเล่นทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่สองสายก็คือสายหายตัวกับสาย Blade Storm แต่ส่วนมากนะครับที่ผมเห็นทั่วไปก็คือจะนิยมเล่นสาย Blade Storm กันมากกว่า เพราะว่าสายหายตัวของ Ash เนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานเท่ากับสกิล Invisible ของ Loki ครับผม ซึ่งสายที่ผมจะมาทำการ build mod ให้ดูในวันนี้นั้นก็เป็นสาย Blade Storm นะครับ เริ่มจาก mod Aura นะครับ ผมใช้เป็น Steel Charge นะครับ เพื่อบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ melee damage นะครับทำให้สกิล Blade Storm เนี่ยรุนแรงขึ้น แล้วก็ในส่วนของ Exilus Mod นะครับ ผมใช้เป็น Cohesion Drift นะครับ ซึ่งจะช่วยบวกความรุนแรงของออร่าให้มากขึ้นนะครับ ก็จะบวกความแรงของ Steel Charge เนี่ยให้เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งจากการทดสอบเนี่ย หลายๆสำนักบอกมาแล้วนะครับว่าใช้คู่กัน สอง อันนี้จะดีกว่า Steel Charge ใช้คู่กับ Power Drift นะครับ แล้วก็ต่อมาความแรงเพิ่มขึ้นไปอีกก็ใช้เป็น สาม ใบนี้ครับผม Transcend Fortitude Rank สิบ Intensify Rank ห้า แล้วก็ Barrage Rank สอง นะครับ เพื่อเพิ่มความรุนแรงของ Power Strength ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ใส่ Barrage rank rank สอง ก็เพราะว่านี่เลยเหตุผลเดิมอย่างที่เคยบอกไป เพราะว่าผมใช้เป็น Streamline Rank ห้า กับ Fleeting Expertise Rank ห้า นะครับ ซึ่ง สองตัวนี้บวกกันจะได้ค่า Efficiency ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเกิน cap ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็หักลบออกกับ Barrage นะครับทำให้เหมือนกับได้ค่า Power Strength ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาฟรีๆนะครับผม ต่อมาก็เพิ่มความกว้างของสกิลด้วยการใช้ mod Stretch นะครับ แล้วก็ Overextended จะทำให้ค่า Power Range อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งจะไล่ได้ไกลมากแล้วก็ระยะกว้างมาก หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมต้องใส่ Overextended ในเมื่อมันลบ Strength ไปตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์คือผมจะบอกนะครับว่า Power Strength เนี่ย จริงๆ แล้วมันมันไม่ค่อยส่งผลกับ Skill Blade Storm มากเท่าไหร่นะครับผม คือเอาสัก ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคละ คือสามารถใช้สกิลกับพวกศัตรูเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่หนึ่งร้อยขึ้นไป ไม่เกินหนึ่งไม่เกินสองร้อยอ่าก็ก็ตายไวอยู่ครับผม เพราะว่าสกิลมันเป็น finisher damage ซึ่งทะลุเกราะอยู่แล้ว อ่าแล้วก็ damage ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่า melee combo counter มากกว่าครับผมไอตัวคูณ damage อ่ะอ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่เป็น overextended แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าระยะมันสั้นโดยการใช้แค่ stretch ไปอย่างระยะมันจะสั้นเกิน เวลาโดดเสียบด้วยสกิล Blade Storm ไปเนี่ย มันจะทำให้อ่า target ที่มันสามารถทำได้จากสกิล สิบแปด ตัวเนี่ยมันได้ไม่ไม่ครบ ซึ่งมันจะไม่คุ้ม แล้วอย่างหนึ่งก็คืออ่ามันใช้สกิลได้สั้นด้วย นะผมก็เลยใช้เป็น Overextended แทน ก็ประมาณนี้หรือว่าใครจะใช้เป็น Haste ใบเดียวก็แล้วแต่นะครับไม่ว่ากัน แต่ว่าผมมาลองมาแล้วผมชอบเป็นอย่างนี้มากกว่า แล้วก็สุดท้ายช่องสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็ใส่เป็น Relaxation หนึ่งใบนะครับ เพื่อเพิ่มค่า shield นะครับ ให้ สามารถทนทานต่อการโจมตีได้ในช่วงระยะเวลาที่เรายังหาเป้าหมายต่อไปในการใช้สกิล Blade Storm ไม่ได้นะครับผม อ่า แล้วก็อันนี้แถมให้นะครับ ก็คือ อ่า mod บางใบในอาวุธ melee นะครับ จะส่งผลต่อ อ่าสกิล Blade Storm นะครับ โดยจะมีผล ก็ได้แก่ใบนี้ครับผม พวกที่มันเพิ่ม Attack Speed ทั้งหลายเนี่ย จะทำให้การออกท่วงท่าของสกิล Blade Storm เนี่ยทำได้ไวขึ้นนะครับ ซึ่ง mod ที่มีผลก็ได้แก่อ่า mod Fury เนี่ยครับผม ก็จะทำให้โจมตีได้ไวขึ้น ได้ออกท่วงท่าได้ไวขึ้น จริงๆก็จะมีอีกใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องรอครบ สองร้อย วันก่อน จะแจกเป็นรางวัลมาก็คือ mod Prime Fury นะครับ ก็แบบเดียวกันเลย แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือใบชื่อว่า Quickening แต่ว่าผมไม่มีเนาะ ลองไปหากันดูกันใน Google แล้วกัน Quickening ก็คือเวลาเรากดใช้อ่า Channeling เนี่ย มันจะบวก Attack Speed ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆผมว่ามันก็มันก็เพิ่มมาไม่ทันหรอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมีแค่ Fury ใบเดียวเนี่ยก็ก็ไวแล้วนะครับ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราต้องมาคอยกด Channeling ตลอดใช้ก่อนใช้สกิลเนี่ยผมว่ามัน ลำบากไปหน่อยก็เลยโอเคผมก็เลยไม่ได้หามาใช้ แล้วก็อีกใบหนึ่ง Spore Strike ที่มันลบอ่า Attack Speed เนี่ยก็ส่งผลเหมือนกันนะครับทำให้ช้าลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้สกิล Blade Storm อย่างเดียวเนี่ยก็อย่าใช้อาวุธที่มันใส่ mod นั้นอยู่นะครับ ส่วน Berserker เนี่ยถึงมันจะบวกก็จริง ต่อให้เราไปตีแล้วมัน buff เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่เพิ่มให้นะครับผม แล้วก็อีกใบหนึ่งที่มีผลก็คือ Body Count Body Count นี่ก็จะช่วยทำให้อ่า Combo Duration Combo Counter Duration เพิ่มขึ้นอีก สิบสอง วินาทีครับ ซึ่งปกติเนี่ย Combo Counter มันจะอยู่ที่ประมาณ สาม วินาทีถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็หายไปนะ อันนี้ตดยังไม่ทันหายเหม็นก็หายละ ฉะนั้นควรจะมีอย่างแรงนะครับ Body Count เพราะว่าสตาร์ทที่คูณ damage คูณสามนี่ผมว่าโอ้แรงนะ สกิลแบบแรงมากเลยคูณสามเนี่ยดีกว่าไปเริ่มที่คูณหนึ่งใหม่ตลอด เพราะฉะนั้น request ว่าควรจะต้องใส่ไว้ในอาวุธ melee ที่จะ ต้องพกไปกับ Ash นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ควรรู้ไว้นะครับผม อาอาวุธ melee นะครับ ไม่ส่งผลนะครับ Attack Speed ของอาวุธ melee ที่ตั้งต้นมาเนี่ยไม่ส่งผลใดๆทั้งสิ้นต่อสกิล Blade Storm นะครับ คือคุณจะใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยว Ash มันก็จะ summon อาวุธลับของมันในการมาสังหารศัตรูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะครับผม อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมแนะนำเลยว่าควรจะต้องหามาใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่น Ash เป็นหลักนะครับผม ก็คือ อ่า Arcane Trickery นะครับผม ซึ่งจะสามารถหาได้จากด่าน raid นะครับ หรือว่ารับซื้อจากคนภายในเกมได้นะครับผม ก็เอามาตีบวกใส่หมวกแฟชั่น หรือว่าใส่ผ้าคลุมก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อตีบวกไปถึงบวกสี่เนี่ย มันก็จะทำให้เวลาเราใช้ อ่า finisher damage เนี่ยมันจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล่องหนได้ ยี่สิบ วินาที ซึ่งไอการโจมตีจาก skill Blade Storm เนี่ยมันนับเป็น finisher ตลอดอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณกดใช้เนี่ยมันมันจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เวลาโจมตีเนี่ยที่จะล่องหนได้ ยี่สิบ วินาที ซึ่งนานมากนะครับ ยี่สิบ วินาที แล้วก็อย่างหนึ่งล่องหนจากตัวของ Arcane Trickery เนี่ยเป็นล่องหนที่โคตรโกง เพราะว่ามันไม่สามารถล้างออกไปได้ จากใดๆก็ตามนะครับ ต่อให้คุณตกจากแผนที่หรือว่าโดน Nullfire หรืออะไรก็ตามคุณก็จะไม่โผล่ออกมาครับ แต่ว่า damage โดนอยู่นะครับผม ถ้าเกิดคุณวิ่งทะเลทะล่าไปตอนหายตัวไปโดน Bombard ยิงก็ตายได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Arcane Strike แต่จริงก็มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก Arcane Strike เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่ามีงบก็ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าความไวของ Attack Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มมาจาก Arcane Strike เนี่ย มันก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ครับผม อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสกิลและแนะนำวิธีการ build mod ของพี่ขี้เถ้าของเรา ผมแนะนำเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยควรจะมีไว้ใช้ เพราะว่าสามารถเอาพี่ขี้เถ้าเนี่ยไปลง mission ที่โหดๆได้อย่างสบายเลยทีเดียว แล้วก็เช่นเคยนะครับ ถ้ามีข้อติชมหรือว่าข้อสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปของผม ส่วนในวันนี้ก็หมดเวลาลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กระผมก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าจะเป็น Warframe ตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ บาย